เนี่ยครับใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ใบใหญ่ๆสักๆนี่แหละครับ เจ้ามะเดื่อปล้อง สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากที่พบว่า มะเดื่อปล้องนะครับซึ่งเป็นมะเดื่อป่าพื้นบ้านของเราเนี่ย สามารถที่จะเอามาทำเป็นตอ แล้วก็เอามะเดื่อฝรั่ง อย่างเงี้ยนะครับ มาเสียบยอดหรือติดตา ได้นะครับแล้วก็ ไอ้เจ้ามะเดื่อ มะเดื่อปล้องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทนนะครับทนแล้งทนน้ำท่วม ได้เป็นอย่างดีก็เลยวันนี้ก็เลย จะพามารู้จักมะเดื่อปล้องกันหน่อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับมะเดื่อปล้องนะครับต้นเป็นอย่างนี้ครับต้นใหญ่โตเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ลูกมันหมดละ มองไม่เห็นใบ อยู่สูงเดี๋ยวไปดูต้นเล็กๆดูว่าใบมันเป็นไงนะครับต้นนี้ใหญ่มองไม่เห็นใบ ครับมาดูต้นนี้กันแล้วกันครับ เนี่ยครับ มะเดื่อปล้องนะครับ ต้นนี้เล็กกว่าต้นเมื่อสักครู่หน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่ดีนะครับสูง นี่นะครับ สูงเร็วนะครับ ช่วงนี้ไม่มี ไม่มีลูกครับ ต้นนี้ ปกติมันมีลูกแล้วแต่ช่วงนี้ลูกมันหมดแล้วครับ นี่นะก้าน มีลูกอยู่ตามก้านนี่ครับ ก้านนี้ครับ เนี่ยครับใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ใบใหญ่ๆสักๆนี่แหละครับ เจ้ามะเดื่อปล้อง สมัยก่อนบ้านผมแถวบ้านผมก็ใช้ถูปลาไหลถูเมือกปลาไหล เพราะมันสากใบหนาๆสากๆฟูๆ นะครับ ก็ แต่ก่อนนั้นนะครับ รู้จัก ประโยชน์ก็คือเอาไปรูดปลาไหลนั่นเองนอกนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว พอเจอเมื่อไหร่ตัดทิ้งเจอเมื่อไหร่ตัดทิ้ง นะครับแล้วก็ เจ้ามะเดื่อปล้องนี้ขึ้นง่าย ตายยากครับมีขึ้นทั่วไปเลย ผมสังเกตดูในพื้นที่สวนของผมเนี่ยซึ่งหน้าแล้งจะแห้งแล้งมาก แต่ก็ยังมีมะเดื่อปล้องขึ้นอยู่เต็มไปหมดครับ ซึ่งต่างจากมะเดื่ออื่นไม่มีอย่างเช่นมะเดื่ออุทุมพรนะครับไม่มีขึ้นเลย ก็แสดงว่า มะเดื่ออุทุมพรนี่ทนความแล้งสู้ มะเดื่อปล้องไม่ได้นะครับ เพราะมะเดื่อปล้องขึ้นเต็มหมดนะครับเนี่ย ตลอด ทั่วทั้งสวนนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่าง ตรงไหนก็มีหมดครับต้นเล็กต้นน้อยนะครับต้นใหญ่ ตัดแล้วก็ไม่รู้จะตายครับ ต้นเล็กๆนี่ก็มีครับขึ้นมาใหม่ อันนี้ขึ้นเล็กโคนเล็กขึ้นใหม่ครับ ต้นนี้ดูตอครับเนี่ย นี่ไม่ตอเล็กก็ต้นใหญ่ตัดไปหลายรอบแล้วไม่ตายครับตัดแล้วแตกตัดแล้วแตกก็คือพูดง่ายๆตายยาก แต่ก่อนก็ไม่เห็นประโยชน์นะครับก็ตัดทิ้งหมด มีเยอะครับ มันดูข้างบนนั่นนะ เห็นไหมครับยอด เป็นใบใหญ่ๆนั่นนะมะเดื่อปล้องทั้งนั้นนะนั่นนะ ก็เจอเมื่อไหร่ตัดทิ้งนะครับ จนกระทั่งมาปลูกมะเดื่อฝรั่งถึงได้รู้ว่าโอ้ มันสามารถทำตอมะเดื่อฝรั่งได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มหาศาลสำหรับผมนะครับเพราะว่า ถ้าจะปลูกมะเดื่อฝรั่งที่สวนผมเนี่ย มะเดื่อปล้องเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ทนนะครับ ทนแล้งนะครับเพราะโดยปกติแล้วมะเดื่อปล้องนี่จะทนทั้งแล้งทนทั้งน้ำท่วมนะครับเพราะว่าผมเคยเห็น ขึ้นชายน้ำเยอะแยะหมดครับรากจุ่มอยู่ในน้ำก็ยังขึ้นเติบโตดี อันนั้นก็ อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันที่มีน้ำแต่ของผมเนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับ ก็อาศัยประโยชน์ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันทนแล้งนี่แหละครับ นี่ก็มีเห็นนะครับขึ้นเต็มหมด ใบใหญ่ๆตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่เพิ่งขึ้นนะครับขึ้นมานานแล้วผมตัดทิ้ง ตัดไปก็ขึ้นไม่ตายครับไม่รู้จักตายเนี่ย เห็นไหมครับเต็มหมดละ อันนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับแต่ก็ยังอยู่ได้ใบใหญ่โต รากแข็งแรงนะครับ ฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับต้นใหญ่ครับต้นนี้ก็ นะครับ ตอใหญ่มากนะครับ ดูโคนแล้ว ถ้า ไม่ตัดแต่แรกก็ โอ้เท่าตัวผมแล้วมั้งครับ แต่นี่ผมตัดไปหลายรอบแล้วตัด มันก็ขึ้นตัดก็ขึ้น ปีที่แล้วตัดสูงไปหน่อยครับ แต่ก็แตกมาเยอะแยะหมดเห็นครับ ก็ถือว่า ได้ประโยชน์นะครับนี่ฮะ ก็สามารถที่จะเอามะเดื่อฝรั่งมาเสียบยอดนี่ ได้ทุกยอดที่กิ่งที่โผล่ขึ้นมานี่ใช้ได้หมดครับ ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นนะผมเจอก็ตัดหมดนะครับไม่เคยไว้เลยพอถึงช่วงตัดหญ้า ผมก็จะตัดทิ้งหมด แต่ตอนนี้เก็บไว้ครับ เจอมะเดื่อปล้อง ถือว่า เจอของดีแล้วครับ ทนทรหดนะครับ เยอะครับนู่นอีก นู่นก็ยังอยู่อีกครับต้นใหญ่โตเห็นไหมครับใบใหญ่ นี่ก็มีครับเห็นไหมครับใบใหญ่ๆนะครับ ก็มีแทรกอยู่ทั่วไปนะครับ ในพื้นที่สวนผมเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเป็นนกเอามากินแล้วก็ขี้ไว้แล้วก็ขึ้นนะครับเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามสวนผมไอ้ต้นใหญ่ๆที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอถึงหน้าฝน หรือหน้านี้แหละครับมันออกปีนึงหลายรอบอยู่ครับแต่เมื่อช่วงที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้มันหมด หมดรุ่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอออกใหม่ ก็ธรรมปกติคนก็ไม่กินแล้วครับเพราะมันฝาดฝาด เขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่เคยชิมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญมันมี แมลงเยอะมากนะครับแต่นกกินนะนกกระรอกบ้าง ก็ที่มาอยู่ในสวนผมนี่น่าจะเกิดจากนกพามานะครับ แต่ก่อนก็ตัดทิ้งไปบ่นไปนะครับบอกโอ้โหมะเดื่อปล้องนี่มันขึ้นดีจัง ต้นไม้ที่ปลูกไม่ยอมขึ้น ไม่ทนอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกแล้วครับ สุดยอดมะเดื่อปล้องเก็บไว้ก่อนครับ ครับนี่ก็มะเดื่อฝรั่งครับ ติดบนตอ ต้นมะเดื่อปล้องนะครับ จริงๆมะเดื่อปล้องต้นนี้มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆเนี่ยผมก็ขุดมามาฝังไว้ตรงนี้เมื่อ กี่เดือนนะสี่ห้าเดือนก่อนนู่นนะครับ แล้วก็ พอมันตั้งตัวดีผมก็เอามะเดื่อฝรั่งนี้มาเสียบ นะครับ มันก็ติด นี่สามเดือน ปล่อยทิ้งแห้งไว้ ผมก็มารดน้ำได้สามสี่วันตอนตัดหญ้านี่เริ่มแทงยอดออกมาแล้วเริ่ม เห็นยอด นะครับ ถ้ามีน้ำลดหน่อยคงจะดีนะครับนี่ก็เริ่มแต่ก็ไม่ตายครับถึงไม่รดน้ำก็อยู่เงี้ย เพราะปกติมันทนอยู่แล้วครับ อันนี้ ดูใบแล้ว ไม่แน่ใจว่าใช่ลองลุกไหมนะครับ แต่ เพราะตอนที่มามันมีสามพันที่ผมเอายอดมา ผมก็จำไม่ได้แหละแต่ใบมันไม่เหมือนลองลุกเลยใบใหญ่ๆ ไปดูต้นอื่นดีกว่า ครับอันนี้ลองลุกแน่นอนครับ ครับอันนี้ก็ โคนต้นใหญ่ครับ พอหลังจากตัดไม่รู้กี่ปีแล้วตัดทุกปีนะครับมันก็แตกขึ้นมา มีอยู่สามแตกมาสามต้นนะครับเนี่ยกิ่ง ผมก็เสียบหมดทั้งสามอันเลยนะครับสามกิ่งเลยลองลุกมาเสียบก็ติดหมดนะครับยาวมาแล้ว นะครับ นี่ถ้าเป็นปกติ มีหน้าฝนฤดูฝนต่อไปก็คงงามยาวขึ้นตัวนี้ เพราะขนาดนี้แล้งขนาดนี้ยัง แทงใบมาแล้วนะครับ อันนี้ใบขึ้นก่อนที่ผมจะรดน้ำนะครับมียอดอ่อนอยู่เนี่ยแต่อันนี้เต็ม ครับ ก็สรุป มะเดื่อปล้องนะครับ นอกจาก จะเป็นต้นมะเดื่อไทยที่ทนทรหดทนแล้งทนฝน ทนสารพัดโรคสารพัด นะครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับก็คือมาเป็นตอมะเดื่อฝรั่ง ที่เห็นติดดีๆกันที่เขาติดกันก็คือนี่แหละครับลองลุกซึ่งผมก็ลองทดสอบแล้วก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ผ่านเลยครับติดง่าย นะครับ แล้วก็มี อะไรอีกนะที่ติดไปแล้วน่าจะเป็น Excel นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสองได้แค่ สองพัน นี่ก็สุดยอดแล้วครับเพราะว่าทั้งสวนผมเนี่ย จะมีมะเดื่อปล้องอยู่ผมว่าเป็นร้อยต้นนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเต็มไปหมดอันนี้ไม่ได้จัดแถวเรื่องใหม่ขึ้นเองแต่เปะสปะ ก็อันไหนที่ตอยใหญ่ผมก็คงปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็เอาไปเสียบไปเลย ให้มันขึ้นตรงนั้นนะครับส่วนที่ต้นเล็กหน่อยเดี๋ยวผมก็จะขุดย้ายมาจัดเป็นแถวเป็นแนวนะครับ นี่ครับบริเวณป่ากล้วยเนี่ยโล่งๆที่ตัดไว้เนี่ยมีแต่กล้วยนี่แหละผมก็จะปลูกเต็มพื้นที่เนี้ยนะครับ เป็นตอมะเดื่อปล้องนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ติดพร้อมกันนะครับเห็นต้นเล็กๆนี่ไม่ใช่ขึ้นใหม่นะครับ มีต้นใหญ่อยู่ข้างล่างพอตัดแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่ใบก้นโกรนนี่คือโดนหนอนกินนะครับผมมา ปล่อยทิ้งไว้หลายเดือนนะครับก็อายุสามเดือนแล้วครับนับแต่ติดตามเสียบยอดนี้มานะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้นานเดือนหนึ่งมาดูสักครั้งหนึ่งช่วงก่อนนะครับไม่ค่อยว่าง พอมาเจอโหตัวอะไรกินยอดกินใบม้วนหนอนม้วนหมดก็เลยตัดใบออกก็เลยโกนนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวก็แทงยอดมาใหม่ เพราะว่าต้นดูแข็งแรงดีนะครับ อันนี้ผมมาตัดหญ้าผมก็เลยรดน้ำไว้นะครับ ก็ดูแตกยอดอ่อนมาแล้วนะครับ ถ้ามีเวลามาลดน้ำสัก อาทิตย์ละครั้งสองครั้งน่าจะสบายนะครับอาจจะอยู่รอดสบาย รอถึงฤดูฝนก็เติมเติมใหม่นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงพามาดู มะเดื่อปล้องนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับ คนที่รักชอบจะปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ ถ้ามีมะเดื่อปล้องอยู่ ก็อย่าไปตัดทิ้งนะครับถือว่าโชคดีแล้วครับ มาเสียบเลย เสียบยอดหรือติดตาก็ได้ครับไม่ต้องลงทุนแล้วครับ เพราะมีรากที่โคตรจะแข็งโคตรค่อนข้าง มีรากที่ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานนะครับมากเลยครับ แต่ ก็ ในเบื้องต้นนี้นะครับ ผ่านมาถึงสามเดือนแล้วนี่ก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับผมก็จะรอดูต่อไปว่า จะโตต่อไปจนออกลูก มีลูกมีผลหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนั้นค่อยมั่นใจแต่ถึงไงก็แล้วแต่นะครับได้มาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ผ่านนะครับ มีมะเดื่อปล้องก็ใช้ได้ครับแม้ไม่มีมะเดื่อชุมพร เพราะว่า ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่ามะเดื่อปล้องนี้ ทนแล้งได้ดีกว่ามะเดื่อชุมพรครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากให้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ